สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับเป็นไงครับพี่นนท์ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะพอดีไปขับซาเล้งมานะครับช่วงนี้ช่วงสิ้นปีแล้วนะครับอากาศก็เริ่มหนาวก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่บ้านนะครับถ้าอากาศเย็นก็รักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับผมและก็สำหรับสิ้นปีนี้นะครับเดี๋ยวพี่นนท์ก็ว่าจะรวบรวมคลิปนะครับทั้งหมดเลยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฮไลท์เบื้องหลังอะไรต่างๆนะครับรวมแล้วนะครับอยู่ในคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับผมเดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เข้ามารับชมกันดีกว่านะครับว่าในปีนี้นะครับเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับผมโอเคไปดูกันเลย เวลาจับนะครับการจับอย่างถูกวิธีจะให้งับตรงนี้นะให้จับอย่างนี้
โอเคเอาเลยนะเริ่มเลยนะครับ
เดี๋ยวจับตัวไว้นะครับ
1 2 3
โอ้
โอ้ย
ย โอ้ย
เสียวนิ้วเลย
เป็นไง
โอ้ย
งุบไปเลย
เอานะครับ
เดี๋ยวดูทางโน้นนะครับ ฮึบ
โอ้โหเอาตันต่อ
โอ้ย นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับผม ฮึบเราต้องด้านนี้ด้านนี้เพราะถ้าด้านข้างมันอาจจะตวัดแวบมาได้ อุ้ย ฮิปโปเหงื่อสีแดงใช่ไหมครับ นี่ครับ โอ้อ้ามโหดูดิวิ่งเร็วนะครับวิ่งโคตรเร็วนะครับผม เดี๋ยวแง้มๆหน่อยปิดหน่อย นี่เหงื่อสีแดงเห็นไหมครับเห็นเหงื่อไหม แตะอุ้ยขอแตะหน่อยครับ เห็นไหมฮิปโปเหงื่อสีแดงนะครับ สุดยอดครับผม ลำดวนนะครับ ลำดวน เฮ้ยเขาก็เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับไม่ตะกะเหมือนเจ้าตะโก้
อ๋อตะโก้ตะกาใช่ไหมครับ
ตะโก้ตะกะจะกินรุนแรงหน่อยผมจะป้อนเอง
อันนี้พี่เคยได้ลูกยังเนี่ย
เคยแล้วครับ
เคยได้ลูกแล้ว
เดี๋ยวน่าจะล่อ
ไม่เคยเห็นใหญ่เท่านี้เลยอ่ะตั้งแต่เกิดมานะครับ ใหญ่มาก พี่เน้นนี่กี่กิโลครับ
ตัวนี้น่าจะประมาณ200ครับ
200
จริงๆเขาบอกว่าปกติพวกนี้มันว่ายน้ำ ข้ามเกาะใกล้ๆกันด้วยนะครับ
ว่ายได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเต่าบกก็จริงแต่คือถ้าใกล้ๆไปได้
ใช่ ใช่ใช่ครับบางทีจาก
เหมือนลอยแล้วก็ต้มเตี้ยมไป
เกาะใช่เขาก็ลอยต้วมเตี้ยมไปเรื่อยๆเคยเห็นมีหลายรูปอะครับที่แบบว่า
โอ้โห ครับ
ไปเขาถ่ายได้อะว่าอาราบ้าว่ายน้ำอยู่กลางทะเลอะไรเงี้ย
อ๋อนึกว่าไม่ลงน้ำเลย อันนี้คือกบ
Giant African Bullfrog ครับ
Giant African Bullfrog และ
ใช่
มันถ้า African Bullfrog นี่คือมันคือ Giant ไหม
African Bullfrog คือ Giant มันที่จริงมันแบ่งเป็นสอง subspecies ย่อยๆครับ
ครับ
เออมันก็จะมีสายพันธุ์เล็กแล้วก็สายพันธุ์ใหญ่
อันนี้คือ Giant ก็คือใหญ่
ใช่ครับสายพันธุ์ใหญ่ มันจะใหญ่กว่านี้อีกนะ อันนี้ยังแบบ baby อยู่นะ
ฮะ
ใช่ ผมเคยเลี้ยง
นี่ baby เหรอ
ตอนนั้นมันอยู่ที่2 โล 2อ่ะ
2 โล 2ไซส์นี้ขนาดเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ถึงโล
ใช่ 1 กิโล
อันนี้คือ
สลาเมนเดอร์ยักษ์จีนครับผม
โอ้สลามันเดอร์ยักษ์จีน
ครับผมซึ่งคุยกับเฮียกิจโฮมซูแล้วครับเฮียกิจบอกว่าของเราเป็นตัวที่ยาวที่สุดในเมืองไทยตอนนี้ละ
โอ้ยาวที่สุด
ครับผม
อันนี้พี่เลี้ยงแต่เล็กหรือว่าพี่นำเข้ามาใหญ่เลย
นำเข้ามาตอนนั้นก็ได้ประมาณ80 เซนครับเมื่อ7 ปีที่แล้วนะครับผม
80 เซน7 ปีที่แล้ว
ครับผมตอนนี้ได้1 เมตร 40 เซน
โอ้โหแล้วผมรู้สึกทำไมตู้มันเย็นนะพี่
เดี๋ยวเรามาดูนี่กันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นกิ้งกือนะครับที่ผมเลี้ยงไว้ ซึ่งจริงๆเนี่ยผมชอบกิ้งกือมาก ผมก็เลี้ยงไว้รวมๆเลย
กิ้งกือไม่กัดใช่ไหมฮะ
คือกิ้งกือเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกัดผิวหนังคนเข้าได้เลย เพราะว่าปากของมันเนี่ยเป็นแผ่นแบบ ไว้ใช้สำหรับขูดอย่างเดียวบดขูด
ขูดอย่างเดียวเหมือนหอยปะขูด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 
ใช่ครับ ประมาณนั้นนะครับ
มันก็พยายามจะลองเรานั่นแหละแต่มันทำไม่ได้
เฮ้ยมีกระสุนพระอินทร์ด้วย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ย ทางเพจได้เพาะแมงป่อง deathstalker เผือก
อ๋อมีเผือกด้วย
เป็นแค่ครั้งแรกของโลก
โอ้
ครับผมไม่มีใครมี
ครั้งแรกของโลกโอ้โห
เป็นชุดแรกเลยที่เพิ่งออกมาตอนนี้ก็เลยอายุยังน้อยอยู่ครับ
อามิโน่ด้วย ตาแดงปะ
ตาแดงครับ
อ๋ออันนี้คือชุดแรกของโลก
ส่งมาให้ดูก่อน ครับ
โอ้อันนี้คือเป็นพี่น้องกันใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
เมื่อกี้นะครับตัวที่กำลังผสมอยู่เมื่อกี้นะครับพี่ทาวบอกว่ามันคือ world first world first คืออะไรพี่ทาว
World First คือตัวแรกของโลก
ยังไม่มีสีนี้ในโลก
ใช่ ยังไม่มี morph นี้ในโลก
อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นตัวแรกในโลก
ใช่ตัวแรกในโลก
อู้ตัวแรกในโลก
ใช่ที่เราทำได้
ครับ
นะครับ ก็ breed เอง จริง ๆ ได้ World First มาประมาณ 5-6 ตัว มันก็จะมีตัวที่อยู่ด้านบนด้วยใช่
หรอ แล้วเราต้องลงทะเบียนอะไรไหม อันนี้คือ
อันนี้คืออึ่งอ่างเผือกครับ
พัฒนามาจากอึ่งอ่างบ้านเหรอพี่
ใช่ครับพัฒนาจริงอึ่งอ่างบ้านเรา
อ๋ออันนี้ตั้งใจ
อันนี้ตั้งใจครับแล้วก็มาเปิดตัวใช่
ผมไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเฉดของ albino คือเฉดสีเผือก
อันนี้เป็นชุดแรกในโลกป่ะ
ชุดแรกในโลกครับ แล้วก็ครั้งแรกในโลกด้วย
โอ้ ครั้งแรกในโลก
ใช่และชุดแรกในโลก
สุดยอด
ตอนนี้ต่างประเทศต้องการมากครับ
ครับ
แต่ยังไม่ปล่อย
เก็บไว้ทำอีกหน่อย
เก็บไว้ขอให้ทำสีขาวให้ได้ก่อน แล้วก็จะปล่อยสีเหลืองออก
พี่จะทำสีขาว
ใช่
ไม่ลองพวกสีม่วงสีบานเย็นอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
ทำสีขาว ได้ครับ อนาคตมีแน่นอน
อนาคตมีแน่นอน
มีแน่นอน ก็เดี๋ยวจะทำให้สีสันเหมือนกบ horned frog ครับ
เป็นลิงของพวกทางอเมริกาใต้อะครับเนี่ย
จุดเด่นของตัวนี้คืออะไรพี่โอ๊ต
ผมว่ามันนิสัยมันน่ารัก
ใส่น่ารัก
ใช่นิสัยน่ารักแล้วหน้าตามันเหมือนเด็กอะตัวนี้เนี่ยเป็นหมาจิ้งจอกที่หูใหญ่ที่สุดในโลกแต่ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ของแอฟริกา
อันนี้คือ
เขาเรียก Bat Ear Fox
Bat Ear Fox
คือจิ้งจอกหูค้างคาว
ผมรู้จัก mini zoo ก็เพราะเนี่ย Fennec Fox แล้วก็รู้จัก Fennec Fox ก็เพราะ mini zoo
Fennec fox เนี่ยเป็นสัตว์ที่มันขายตัวมันเองได้
ครับ
คือมันน่ารักของมันเองไม่ต้อง present เยอะเลยมันเป็นจิ้งจอกที่เล็กที่สุดในโลกใช่
สีสวย สีสวย
สีสวยแล้วก็ไม่ดุร้าย
ผมบอกได้เลยในโซนเอเชียเนี่ยนะครับกลุ่มประเทศที่นิยมเลี้ยงอีกัวน่ามากกว่าใครในโลกเลย
เอเชียเราเนี่ยนะ
ใช่ครับเวียดนามกับอินโดเนี่ยมีการจัดประกวด
ครับ
อย่างเนื่องๆ
Lesser Anthill อีกัวน่าเกาะคือเขาอยู่ตามเกาะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับทางอเมริกาใต้มันก็จะมีหมู่เกาะเยอะมากไอ้หมู่เกาะเหล่านี้มันก็จะมีอีกัวน่าที่เฉพาะถิ่นเฉพาะเกาะแล้วก็จะมีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว
อ๋อ ครับ
ของแต่ละเกาะไม่เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นภาพสุดท้ายของพี่อั๋นนะครับ
ครับ
นี่นะครับน้องกินตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ลีโอนะครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ใส่ถ่านใช่ไหมครับของจริงเลยใช่ไหม
ชาร์จแบตแล้ว
หรือจะฟังเสียงก่อน
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย ร้องได้เหรอครับ
ร้องได้ดัง
ผมต้องยังไงครับผม
นั่งเลยครับนั่ง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่ต้องกลัวเนี่ยผมยังจับปาก โอเคจับหลังได้
โอ้โหจับหลัง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมครับผมใส่แว่นด้วยครับจะได้หล่อ
เกรงขา
ๆรูปได้นะครับชินแล้วเนาะ ตัวนี้อายุกี่ปีครับ
จะกลัวทำไม
เดี๋ยว
คือแบบว่า
ยังไม่ทำใจใช่ไหม
ไม่คือหันมาปุ๊บอะเนี่ยอยู่ใกล้แล้วอะ
อุ้มให้หนูหน่อย
อุ้มพี่
หนูร้องกรี๊ดอะ
คืออุ้มปุ๊บอะแค่เนี้ยเขาม้วนจะแบบ พี่อย่าแกล้งหนูนะ
เกิดอะไรขึ้น
หนูว่าชอบ
อุ้มเลยอุ้มเลยแล้วก็
อุ้ยอย่าดิ้นนะ
อันนี้กี่ปีแล้วพี่นัท
ปีกว่า
ปีกว่า ตอนนี้โชว์หรือขาย
โชว์ครับโชว์ไม่ได้ขายขายไม่ลงครับ
ขายไม่ลงนะปีกว่า
ปีกว่า
ผมมันตัวใหญ่เนี้ย
อยู่ที่อาหาร
อ๋อ
อยู่ที่ตัวน้องเขาว่าถ้าเขากินเก่งๆอ่ะมันก็จะตัวใหญ่เร็วแต่ว่าถ้าบางตัวไม่กินก็คือก็เล็กมันก็จะ drop
อ๋อนี่กินเก่งนะตัวนิดเดียว จะหลับไหมหลับตาไหม เอาใจแป๊บหนึ่งไม่เป็นไร
กลัวจริงๆนะเนี่ยพี่
จริงปะ
จริง
ไม่กัด
ตัวน้อง
ไม่กัดไม่เจ็บ
โอ้ยเหมือนเล็บที่แบบว่า
คืออึ๊บเดียว
มันไม่เหมือน
อึ๊บเดียวเชื่อพี่อึ๊บเดียว
อาย
นี่แค่แตะ โอ้มือสั่นเลยอ่ะ กลัวจริงเหรอเนี่ย เป็นไง เป็นยังไง โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวดูพี่ปือชัดๆนะครับ นี่โอ้โห หลับไปครึ่งปีตาปือเหมือนเดิม นะฮะ ดูดิ โอ้โหผอมไหมเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับครึ่งปี โอ้ ดูพุงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพี่ปือ เธอแอบกินขุยมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ยนะ ดูตัว เฮ้ยตื่นได้แล้วฝนตกเดี๋ยวมาจ่อนะครับ พี่ปือโอ้โหโดนน้ำ นี่เป็นน้ำแรกนะครับ พี่ปือ หลับไม่สนใจใครเลยนะครับ โหดู คือการหลับของเขาเนี่ยทำไมเขาถึงจะต้องจำศีลเหรอก็คือช่วงฤดูหนาวนะครับอากาศหนาว เหน็บหนาวตามธรรมชาติของเขาเขาก็จะต้องมุดดินอยู่ในโพรงหรือหาที่ซ่อนแอบนะครับเพื่อที่ปกป้องตัวเองจากฤดูหนาวอันโหดร้ายนะครับเพราะว่าบ้านเขาเวลาหนาวก็หนาวจริงๆนะที่เจ้ากบ AF อยู่เนี่ยครับ คือหนาวจริงๆ เข้าไปปั๊บเขาก็จะสร้างชั้นผิวนะครับก็คือเนี่ยจะมีฟิล์มนะครับ ฟิล์มเงาๆเนี่ย เพื่อ หุ้มตัวเองนะครับรักษาความชื้นของตัวเองเอาไว้นะครับผม พี่อัน พี่อัน โอ้
เฮ้ย
เอ้า
เรามาดี
เพื่อนมาดีใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องทำการจับมันก่อนนะครับผม เอาละครับ
โอ้ เอ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นไปซะแล้ว อ๋อใบตองน้องใบเตย ท่าน
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
เดินไม่บอก
แล้วก็ลืม
แต่คัดทิ้งไหมหรือว่าเอาไปเลย
เอามาเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้โหไวไป3 2 1เฮ้ย นี่พวกเอง
เดี๋ยว เอาขึ้นมาก่อนแล้วก็กลางๆแล้วเฮ้ยก็ได้นี่เฮ้ยแต่ข้างล่าง
เฮ้ย นี่พวกเองยังไม่รู้อีกเหรอว่าพวกเองคุยอยู่กับใคร
แล้วมึงใครวะ
เห็นสัตว์ขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่าใคร
ใครกันแน่วะ
เนี่ยแหละพี่นนท์
คัด
ไม่เป็นไรครับผมดูก็มีความสุขโอ้ยตกใจ
โอ้ยพี่นนท์ผมตกใจตามไปด้วย
เมื่อกี้มือถือกล้องแล้วมันอย่างเงี้ย
พออาจารย์วิ่งไปผมบอกว่าเจองูงูงูโอ้ใครจะไปตามอ่ะ
ทำไม มือกูเป็นเมือกเลยจับปุ้ง
เสียงดังยังไม่ได้กิน นี่ เดี๋ยวให้กล้องดูตรงนี้นะครับ เห็นไหม
อะไรอ่ะ
ถ้ามันดุกๆอย่างเงี้ยมันจะเหมือนมันจะดึง ถ้าเป็นภาษาที่แบบว่าตกปลามันจะแบบต้องรอส่งรอส่ง รอส่ง
ต้องกอกลับได้ไหม
เห็นไหมมันดึงมาเห็นไหมดูนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมฮะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห เสียงมาเสียงมาโอ้โห
เป็นไง เป็นไง
ผมไม่มีคำจะอธิบาย
เป็นไง
นี่พี่นนท์ เปลือกข้างนอกเลย
ฮะลองเปลือกเลยเหรอ
ใช่ก็เนื้อส่วนที่มันจะกินคือเนื้อตรงนั้น
เอาเคยหวานทั้งนั้นอ่ะ
ใช่หวาน
เดี๋ยวลองนะเอีย ลอง ลูกนี้
ครับผมอันนี้ผมก็กินไปแล้วพี่
ลูกมัสตาร์ดลูกมัสตาร์ดนะครับหวานจนเลี่ยนเลย
ลูกจันเลย คล้ายๆลูกจัน
หวานมากเลยอ่ะ
หวานกว่านี้ก็น้ำตาลแล้วครับผม
เรากินกันมาตลอดทางเหงือกให้ฝาดได้แล้วฮะ อยากฝาดไปหมดเลย
ตัวอะไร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  ตัวอะไรวะ
1 22 กบฮะกบอ่ะเปิดตา เดี๋ยวแป๊บนึง
ขาอ่อนกูด้วย
มันต้องดึงอะไรบ้างวะ
โอ้ย พี่
ดึงนะ
ดึงเลย
ไอ้เหี้ยกูมีป่าวะเนี่ย
พี่บอกมันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอพี่มันมีนี่ตัวเปล่า
เฮ้ย จับมีป่ะ
จับดูดิตัวอะไรวะ งูเปล่าวะ
ไม่มี
ไอ้เหี้ยนี่ตัวอะไรอ่ะพี่กิ่งไม้เปล่า
ไอ้เหี้ยแล้วกูมีป่าวะเนี่ย กิ่งเมื่อกี้ต้องให้แบบว่ามันคายเองไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลือดที่บอกว่าให้นิ่งๆอ่ะ
เลือดเปล่าวะพี่
ไม่เลือดไม่เลือดแสดงว่าเพิ่งเกาะ
ไอ้เหี้ยมึงมาจากไหนวะปิงแล้วกูสนุกจังเลยนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของเรา
ลองดิให้มันอยู่บนขาดูดิมันจะดูด
ไม่
แสดงว่าเลือดอร่อยนี่เรากรุ๊ปอะไรนะ
ให้กูบีดิ ให้เจกูกินมันได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลยพยาธิ
เหรอไอ้เชี่ยพยาธิจะเข้าตัวผมเปล่าวะ
น่าจะเข้าไปแล้วนะ
เอาเหล้ามาล้างท้องด่วนเลยเดี๋ยว เฮ้ยมันอาจจะเป็นหอยทากก็ได้เปลือกมันแตก เฮ้ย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  อุ้ยเนี่ยสัตว์แปลกเลี้ยงได้นะเพื่อนๆ
เลี้ยงปิง เลี้ยงปิงแม่ม นักวิทยาศาสตร์เขาบอกอยู่บอกว่าปิงเนี่ย
ทำไมเจ็บๆวะ
สัตว์ที่ไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวคือสัตว์แปลก
ผมก็แปลกนั่งดูเห็บหมาทุกวัน
มันรู้สึกดึกๆไหมเมื่อกี้
ดึกๆดิตอนจับอะรู้สึกดึกๆดึก
ก่อนจับอะ
ไม่รู้สึกว่าเหมือนมีปลาหรือเปล่าวะ อุตส่าห์หวังดีว่าจะโชว์เพื่อนซะหน่อยว่าจับปลาได้
เรียบร้อยเจอปิง มา รองเท้าบูทวางอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวเรียกมาก่อนนะ โอ้ยเอาเฮ้ยไม่ใช่แล้วมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้มันต้องอย่างนี้นะครับผม
แช่
นิ้วเข้าอะไร
นิ้วเอ้ยจะธรรมดาจะเอาหัวเข้าหัวเข้าไม่ได้ไง เอาทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
พลอยเรากลัวไปด้วยเลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆก็ ผ่านมา1ปีนะครับมีเหตุการณ์อะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าพี่นนท์จะไปโน่นนี่นั่นบุกฟาร์มหรือว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรมากมายนะครับก็ขอบคุณนะครับสิ้นปีแล้ว 300,000 sub สัญญานะครับว่าจะทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับปีหน้านะครับผมอยากจะให้พี่นนท์และทีมงานไปที่ไหนบุกฟาร์มไหนอยากทำคลิปประเภทไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ Merry Christmas ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับอากาศเย็นแล้วดูแลตัวเองเนาะและกลับมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย